ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับฝั่งไทยนะครับ
ครับ
เห็นไหมครับ ตลาดเมยตลาดริมเมยอยู่นะครับ นี่คือแม่น้ำเมยนะครับ และนี่ขยะของประเทศพม่านะครับ <laughs> ขยะประเทศพม่านะครับ
พรีเซนเตอร์
เดี๋ยวครับ หมุนดูครับ ตัวนี้สะพานฝั่งพม่า กำลังซ่อมอยู่นะครับ แต่ถ้าทางผู้รับเหมาเป็นคนไทยฮะเพราะรถทะเบียนไทยฮะ คือ
นครราชสีมาด้วยนะ
ครับ คือผู้รับเหมาคนไทยนั่นแหละครับ แต่ว่าเป็นงานของพม่าครับ งานเบอร์มาครับ นี่ไทยมา พม่านะครับ อยู่ฝั่ง ริมเมยนะครับริมเมย ตอนนี้อยู่พม่าครับ อีกไม่กี่ร้อยเมตรก็จะถึงฝั่งไทยแล้วนะครับ ตอนนี้เราเดินกันสองประเทศเลยนะฮะเดินกันสองประเทศเลยฮะ ทำบุญสองประเทศเหมือนกันฮะ นี่นะครับ ซ่อมกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นสะพานพม่าครับแต่ผู้รับเหมาคาดว่าเป็นไทยฮะ ผู้รับเหมาคนไทยฮะ แต่เป็นสะพานพม่านะครับ มีรถมาครับ ซ่อมกันทางสะพานนี้เลยครับ